ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ตามธรรมชาติเลยเนาะ
วันนี้ก็ได้มา ปาร์ตี้กาแฟโสมนะครับ กับเพื่อนๆมหาเศรษฐีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะครับ ชงผสมโสมรสกาแฟนะครับ หรือว่ากาแฟโสมเพื่อสุขภาพนะครับ นี่นะครับ โสมรสกาแฟกาแฟ Coffee Plus นะครับ ดื่มแล้วสุขภาพดีนะครับ จะช่วยในเรื่องขับล้างไขมันในหลอดเลือดนะครับ ผู้ที่มีความดันเบาหวานไมเกรนกรดไหลย้อนหรือเป็นริดสีดวงนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้นะครับ อันนี้ก็คุณพี่นุนา คุณพี่ดื่มกาแฟโสมมาประจำแล้วใช่ไหมครับ
ดื่มประจำครับหลายสิบปีแล้ว
ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
เอาไม่มองกล้อง
สุขภาพดีสุขภาพได้สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอไม่มีอาการอ่อนเพลีย ไม่มีอาการที่ว่าจะมีโรคแทรกซ้อนโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายเราจะไม่มี มีภูมิต้านทานในร่างกายดีครับผม
ครับแล้วดื่มมากี่ซองครับ
ดื่มวันละ3 ซองครับ
โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย
วันละ3 ซอง
สุขภาพดีแข็งแรงนะครับ
สุขภาพดีแข็งแรง
ตอนนี้ก็เป็นแก้ว
อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่าอะไรเป็นโสมทุเรียน บางคนก็ ไม่ค่อยจะรู้จัก อยากแนะนำให้รู้อยากให้รู้จักแล้วก็ มา ทานกาแฟโสมดื่มกาแฟโสมกันครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดนี่โสมเพื่อสุขภาพอ้าวตอนนี้ก็
ดื่มเพื่อสุขภาพ
ได้เวลา3แก้วแล้ว อ้าวชนชนยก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 คนละแก้วเลยโอเคอ้าวยกมา โอ้สุดยอดโสมรสกาแฟแล้วพี่สถิตเป็นไงครับดื่มกาแฟแล้วเป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับสดชื่นดีครับ
สดชื่นสดชื่น
โอ้โหปึงปังฮะปึงปังฮะ
ปึงปังปึงปัง
<laughs> สุดยอดสุดยอดครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาดื่มกาแฟโสมด้วยกันนะครับท่านใดที่ดูคลิปนี้ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาดื่มกาแฟโสมเพื่อสุขภาพ ด้วยกันนะครับ